พอดีว่า แม่นะเขาอยากจะไลฟ์พูดคุยต่อ
อืม
เราก็ไม่ได้ติดอะไรก็นั่งพูดคุย ประเด็นเนี่ยโมเชื่อว่ามันอยู่ที่ภาพร่างของพี่อะเนาะ
อืม
อันนี้โมบอกก่อนว่าจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะพูดถึงแล้วนะตั้งแต่คราวที่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโมรู้สึกว่าพอเราพูดก็บอกว่าเราหิวแสง
อืม อืม
พอเราไม่พูดก็บอกว่าเราไม่ทำอะไรเลย
อืม
เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะเอาใจใครตรงไหนได้บ้าง
อืม
ที่มันจะอยู่ตรงกลางให้ได้มากที่สุด
อืม
ทีนี้เนี่ย ถ้าจะให้โมออกมาพูดทั้งหมดอะ อันนี้คิดแบบในขั้นพื้นฐานเลยนะคะ ถ้าโมออกมาพูดทั้งหมด แน่นอนแหละอีกฝั่งหนึ่งเขาจะต้องรู้ว่าเราทำอะไรบ้างการเตรียมตัวก็จะต้องเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เราก็แพ้ไปเลยโดยที่เราทำด้วยเราเหนื่อยด้วยเราพยายามด้วย
อืม
แล้ว ออกมาพูดทั้งหมดด้วยก็ถือว่า บอกข้อมูลเขาไปในทางอ้อมจริงไหมคะ ส่วนเรื่อง ที่บอกว่าโมกับฮิปโปทำไมถึงพูดว่าในคุยแซบโชว์ที่บอกว่าจำหน้าพี่ไม่ได้แต่งหน้าพี่ไม่ได้ใช่ค่ะ อันนี้โมก็ไม่ได้โกหกเพราะวันแรกที่เจอพี่ เราก็มีการไปที่โรงพยาบาลตำรวจไปที่นิติเวชไปรอที่จะเจอ ขออนุญาตคุณแม่ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ เราขอเข้าไปเจอ ไอตอนที่เราไปเจอเราก็บอกเหมือนในรายการคุย เห็นอย่างนั้นจริงๆและเรายังไม่ได้รู้รายละเอียดมากไปกว่านี้
อืม
วันหนึ่งเราได้คุยกับทางผู้ใหญ่ ซึ่งโมขอโทษจริงๆที่โมไม่สามารถบอกได้ว่าโมคุยกับใคร ทางผู้ใหญ่ที่สามารถเชื่อถือได้และมีหลักฐานข้อเท็จจริงมากพอที่เราจะโอเคเราเชื่อ ก็ได้มีการเปิดรูปให้ดูในการ ตั้งแต่เจอครั้งแรก
อืม
โมไม่ได้บอกว่า ภาพครั้งแรก พี่แบบ โมจะบอกว่าภาพที่เจอไม่ใช่ว่าไม่บวมไม่อืดไม่อะไร แต่อันนั้นอะให้แม่แอนนาเขาอันนี้เองเนอะแต่โมบอกเลยว่าทุกคนก็มองว่าเขาก็หลับขึ้นมาแต่ ทางคุณหมอที่จะมาชันสูตรในเบื้องต้นเขาก็ต้องเบิ่งตาดูว่ามีรอยแตกของเส้นเลือดในตาไหมหรือว่า ดูในกระพุ้งแก้มว่ามีรอยช้ำจากการชกต่อยไหมอะไรไหมเขาต้องตรวจภายในช่องปากซึ่ง คนที่เสียชีวิตแล้วอะค่ะ เขาไม่สามารถอ้าแล้วกลับมาเหมือนเดิมได้
อืม
ลืมตาแล้วกลับมาหลับได้
อืม
อันนี้โมพูดถูกไหมคะเพราะฉะนั้น
อืม
ภาพ ที่ทุกคนเห็นก็เลยเป็นแบบนั้นแต่ภาพแรกๆจริงๆที่อยู่ในมือผู้ใหญ่จริงๆ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่ทุกคนจะเห็นจริงๆมันเป็นอีกแบบหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ
อืม
โมไม่อยากให้ทุกคนคิดมากว่าเรามานั่งโกหกเรามานั่งบิดเบือนคำพูดมันไม่ใช่ ที่หนูยอมพูดเพราะว่าหนูรู้สึกว่า หนูทำของหนูมาตั้งนานโดยที่หนูไม่บอกใคร
อืม อืม
แต่พอวันนี้พอเราพยายามอธิบายถึงหลักฐานที่เราเห็น ท้อนะ
อืม โมอย่างทุกวันนี้เอง คดีตำรวจก็แถลงไปแล้ว วันเนี้ยโมยังติดใจในประเด็นอะไรอยู่คะที่โมบอกว่าโมยังอยากสู้ต่อ ยังไม่อยากให้มันจบ
โมบอกแล้วว่าทุกอย่างอะไปเจอที่ชั้นอัยการเพราะสิ่งที่โมทำอะ โมไม่ขอเกี่ยวพันอะไรกับตำรวจเลย
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจโมเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาสรุปมาไม่ว่าจะหลักฐานอะไรก็แล้วแต่ให้เขาทำหน้าที่ของเขาให้จบ
อืม
ก็แค่นั้น อันนี้คือทางกฎหมาย ซึ่ง โมไม่อยากให้ใครคิดเกินจริงหรือใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ พอรอบสองนั่นก็คืออยู่ฝั่งอัยการเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ที่อัยการทำก็คือถูกแล้ว เรียกหลักฐานเพิ่มเอกสารทั้งหมด ถูกแล้วค่ะ
ครับพี่โมอย่างวันเนี้ยมันมีประเด็นที่เกี่ยวกับยาเสียสาวในคนบนเรือคือตรวจพบเจอสารเนี่ยฮะพี่โมมีมุมมองกับเรื่องนี้ยังไง
อืม
โมสืบเรื่องนี้มาตลอด โมดูเรื่องนี้มาตลอดโมจะบอกว่าโมทำเงียบๆของโมโดยที่โมไม่ได้หยุดพักเลยอะ
อืม
ใครคนที่รู้จะมีแค่ รู้มากสุดคือฮิปโปเพราะโมมีอะไรโมโทรหาฮิปโปตลอด เฮ้ยเจออันนี้ เอ้ยรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรมันมีอีกหลายอย่างที่ก็ไม่ได้เป็นข่าว เพราะว่า โมเชื่อว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยววันหนึ่งทุกคนก็น่าจะรู้เองว่าเป็นยังไง ทุกวันนี้ที่เป็นข่าวอยู่อะ หนูก็ยอมรับว่าหนูทราบเรื่องก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
แต่หนูแค่ไม่พูด
อืม
ที่ไม่พูดไม่ได้อยากว่าไม่ช่วย แต่เราพยายามจะทำให้ชนะให้ได้ไงยิ่งออกมาพูดมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งมีแผลมากเท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้น หนูว่าหนูก็ไม่ได้ทำผิดอะไรแล้วหนูเข้าใจคนในโซเชียลดี
อืม
ทุกวันนี้หนูยอมโดนด่ายอมโดนว่าแต่ว่า หนูก็ไม่ได้บอกว่าหนูจะหยุดหรือว่าอะไรหนูทำของหนูเงียบๆได้เพียงแค่ว่า คนในโซเชียลอย่ามาบังคับให้หนูพูดอะไรเยอะกว่านี้เพราะว่ามันมีผลจริงๆแล้วหนูเกรงใจ
อืม
ผู้ใหญ่เขามาก
อืม
ในการพูดต่างๆเพราะทุกอย่างมันต้องไปอยู่ในชั้นอัยการจริงๆค่ะพี่
อืม โมอย่างความมั่นใจในวันนี้ที่โมจะสู้เพื่อพี่ที่เราบอกเนี่ย เรามันยังมีความมั่นใจขนาดไหนในหลักฐานที่เราบอกว่ามันจะสามารถ รัดกุมหรือว่าแบบเป็นหลักฐานที่แบบประจักษ์ต่อสายตาทุกคนว่าอันเนี้ยแหละฉันเอาผิดได้อะไรเงี้ย ความมั่นใจของเราอะ
ตอนนี้นะคะสิ่งที่โมทำอยู่โมรออะไรบางอย่างกำลังเดินทางมาอยู่นิดนึง
อืม
แล้วเดี๋ยวโมจะ ทำอะไรบางอย่างเพิ่มแล้วก็ ทีนี้เนี่ยโมจะส่งให้ทางผู้ใหญ่หมดละ มันเหลืออีกแค่อย่างสุดท้ายที่เราจะทำ ที่เหลือเรารู้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็น สารเสพติดก็ดี อะไรที่เขาอยู่ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
อันนั้นก็ให้ผู้ใหญ่เป็นคนจัดการเพราะหนูก็ยอมรับว่าหนูเข้าไปยุ่งไม่ได้
อืม
หนูก็ยังพูดกันอยู่ว่าหนูก็ไม่ได้โกรธแล้วก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งในหน้าที่ของใครจนถึงทุกวันนี้หนูทำหนูก็ทำของหนูเงียบๆหนูทำหนูก็เอาส่งขึ้นให้ผู้ใหญ่หลังจากนั้นผู้ใหญ่ไปทำกันเอง โดยที่มันไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้ว
อืม
และหนูก็ไม่เคยไปเบียดเบียนคนอีกฝั่งหนึ่งหรือไม่เคยไปนั่งด่าเขา ไม่เคยไปนั่งว่าเขาว่าเขาผิดถ้าเขาจะผิดให้เขาผิดด้วยหลักฐาน
อืม
และทุกๆอย่างที่มันมัดตัวเขาเอง
อืม
โมถึงพูดเสมอว่าเชื่อมั่นในกฎของความยุติธรรมและกฎแห่งกรรม ให้มันบวกกันแล้วก็ลงโทษพวกเขาเองดีกว่า
อืม
เราไม่ต้องไปนั่งด่านั่งว่าเขาให้มัน ไม่ได้อะไรขึ้นมาค่ะ ว่าไปด่าไปเขาก็ไม่รู้สึกอะไร
อันนี้ก็คือสาเหตุที่เราไม่พูดตั้งแต่แรก
ก็อย่างนั้น
ใช่ค่ะโมจะพูดแค่ว่าใจเย็นๆนะไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรแต่ว่า เราพูดมากเท่าไหร่มีดจะกลับมาแทงเรามากขึ้นเป็น2 เท่า
อืม
ตรงไหนที่มันทำให้รู้สึกว่าเวลาเราพูดเยอะเราถึงต้องโดนผลลัพธ์กลับมาเป็นด้านลบ
มันจะเหมือนเราทำการบ้าน
อืม
สมมุติ พี่กับหนูทะเลาะกัน พี่ออกมาพูดแถลงแถลงแถลง หนูทำการบ้านได้แล้วนะว่าหนูจะพูดอะไรต่อบ้าง
อ
อืม
หรือหนูจะไป
ืม
พูดอะไรต่อหน้าอัยการได้บ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นหนูถึงไม่ออกมาพูดเหมือนคนอื่นๆเขา
อืม
และหนูก็ไม่ได้บอกว่าคนอื่นๆเขาพูดผิดหรือพูดถูก
อืม
แต่ก็เป็นหน้าที่ของแต่ละคนไปทุกคนก็มีหลักฐานในมือทุกคนก็มีข้อเท็จจริงที่สามารถออกมาชี้แจงได้ แต่ถ้าเป็นฝั่งหนูหนูรู้สึกว่ายิ่งออกมาพูดมันยิ่งฆ่าตัวตาย
อืม
ไม่รู้จะพูดทำไม
อืม
เราไปพูดในสิ่งในชั้นที่เราควรจะพูดดีกว่า
อืม
ในคนบุคคลที่เราควร จะบอกทุกอย่างได้
มองแล้วอย่างนั้นวันเนี้ยทุกวันนี้เองอย่างตัวของเราออกมาสู้เพื่อพี่แต่ว่ากรรมสิทธิ์ทุกอย่างมาอยู่ที่คุณแม่แล้วคุณแม่เขาพอแล้วเขาแบบเอาตามตำรวจแล้วอย่างเงี้ยแล้วถ้าหลักฐานเรามาแล้วสุดท้ายเราคิดว่ามันจะสามารถช่วยพี่เราได้จริงเหรอลูก
ช่วยได้ช่วยไม่ได้อันนี้อยู่ที่อัยการแล้วค่ะหนูถือว่าหนูว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
อืม อืม
หนู เต็มที่แล้วจริงๆพี่เต็มที่แล้ว
มีโอกาสได้คุยกับแม่ไหมได้คุยกับแม่บ้างเปล่าว่าแบบว่าตอนนี้หนูทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คนคุยกับแม่คือแม่แอนนาค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ณตอนนี้โมยังโดนข่มขู่เกี่ยวกับเรื่องที่เขาไปยุ่งใน
พี่โมบอกเลยว่าโมไม่เคยโดนขู่โมไม่เคยโดนยัดเงินโมไม่เคยโดนอำนาจมืด
อืม อืม
มันมีหลายๆกระแสข่าวว่าเราโดนโทรขู่แบบว่าโทรแบบไม่ให้ยุ่งตัวเราไม่โดนใช่ไหมครับแล้วกลุ่มเพื่อนเราล่ะครับอย่างพี่แอนนาพี่โฟ
แล้วโมไม่กลัวด้วย ไม่มีค่ะโม ไม่เคยมี เพราะอย่างที่บอกอะโมไม่เคยไปก้าวล่วงใครเขาอะเขาจะมาขู่โมก็ใช่เรื่อง เราทำของเราเราไม่ได้ไปแบบ อะไรใคร
อย่างหลังจากวันเนี้ยโมเอาจริงอย่างฝั่งของเราเองทั้งโมทั้งแอนนาทั้งฮิปโปอะไรเงี้ยแต่ เงียบไปเลยไหมคะแล้วค่อยรอแบบเปิดทีเดียวไหมหรือว่าเราอยากจะแบบพูดเรื่อยๆอืม
หรือว่าเราเรื่องถึง เรื่องเข้าชั้นอัยการก่อนเราถึงจะเริ่มพูดหรือว่า
อืม
หนูว่า หนูว่าพอหนูส่งหลักฐานทุกอย่างเสร็จอะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลย เพราะว่าหนูรู้สึกว่า
อืม
ถ้าเกิดสิ่งที่หนูทำมาทั้งหมดแล้วหนูมาพูดก่อนน่ะเท่ากับศูนย์เลยนะสิ่งที่หนูแบบพยายามมาทั้งหมด
24
อืม
เพื่อพี่หนูคนหนึ่งอะ
อืม
ไอ้ที่หนูเงียบเนี่ยหนูพยายามที่จะทำตรงนี้ให้มันเต็มที่ concentrate อยู่กับตรงนี้ หนูไม่เคยเสพข่าวหนูไม่เคยรู้อะไรเลยว่าใครออกมาพูดอะไรบ้าง
อืม
หนูแค่คิดว่านี่สิ่งที่เราทำผู้ใหญ่บอกมาแบบนี้เราได้รับคำปรึกษาที่ดี เราก็ทำตามที่เขาบอกและเอกสารข้อเท็จจริงทุกอย่าง
อืม
ค่ะ
เพราะในส่วนหนึ่งคือโมก็ใช้เงินตัวเองในการดำเนินการทุกอย่าง
ใช่หนูไม่เคยขอเงินใครหรือไม่เคยขอทุน ไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใคร
อืม
วันที่24นี้วันฌาปนกิจ
ค่ะ
แต่ว่าคดียังตีกลับไปอยู่เลยคิดว่าอยากจะถ้าเป็นไปได้อยากให้เลื่อนไปก่อนเลยไหมหรือยังไง
ไม่ค่ะ คือ
ถ้ามันมี แบบว่า คู่กรณีเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ แล้วเขาติดต่อมาหาโมอีก โมยินดีจะคุยกับเขาไหมครับ
เรามาตั้งนานแล้ว
โทรมาก็คุยค่ะ แต่ว่า ในเรื่องของงานวันที่24อะนะคะก็ หนูว่าเรามาร่วมกันส่งพี่ ไป ในที่ที่ไปอยู่ข้างบนบนฟ้าของเขาดีกว่าค่ะ ต่อให้จะอาญาศพไว้โมว่ามัน ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะหนึ่ง การเวลาผ่านมาค่อนข้างนานแล้วนะคะ
อืม
โมว่าจะพิสูจน์รอบสามมันก็ค่อนข้างยาก
อืม
ก็ 3 เดือนแล้วนะ
สองรอบที่ผ่านมา ไม่ว่าจะ จากทางทีมแพทย์ก็ดีเอกสารยืนยันก็ดีโมว่าน่าจะเพียงพอแล้วในความรู้สึกของหนูและจากการสอบถามผู้ใหญ่มานะคะแต่ว่า
อืม
ก็ นั่นแหละค่ะหนูว่าไปส่งพี่ดีกว่า
เราจัดการอะไรยังไงกันบ้างครับมีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
งานนี้หนูไปส่งพี่อย่างเดียวค่ะหนูไม่ได้จัดการอะไรใดๆทั้ง
คุณแม่เป็นคนจัดการหมด
อืม
สิ้นก็จะเป็นทางคริสตจักรแล้วก็ทางแม่เอสุภาชัยค่ะเป็นคนจัดการทั้งหมดในงานของวันนั้นนะคะแล้วก็มีแม่ออส
อืม ค่ะ อืม
แบบนี้ค่ะเป็นคนจัดการให้พี่ค่ะหนูก็เป็นผู้ห้อยตามแม่ๆไปค่ะวันนั้นเพราะว่าก็อยากจะไปส่งพี่จริงๆค่ะ
อืม ในส่วนตัวของโมเองตัวเราที่โดนกระแสมาทั้งหมดอะไรเงี้ยตั้งแต่เรื่องเริ่มต้นจนถึงวันเนี้ยตัวเราต้องพูดตามตรงว่าตัวโมเองก็คือได้รับผลกระทบเต็มๆแล้วแหละเพราะเราเป็นคนเปิดหน้าออกมา แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้มาก็คือเราก็คือออกงานออกอะไรอย่างเงี้ยเราก็โดนด่าอีก ในความรู้สึกเราเรารู้สึกไงที่แบบว่าวันนี้คนมองว่าเหมือนเราต้องการที่จะมาแทนที่เขา
พี่รู้ไหมว่าหนูไม่ไปงานเยอะมากเลยอะเพราะว่า
อืม
หนูท้อแล้วหนูรู้สึกว่า ฉันต้องทำยังไงหรอ <laughs> อย่างเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่า ในเรื่องของพี่หนูก็เต็มที่เท่าที่ความสามารถหนูจะมีทั้งหมดทั้งชีวิตหนูแล้ว
อืม อืม
ข้อสองคือ หนูเคยบอกแล้วว่าหนูไม่เคยต้องการ แสงยอด follow
อืม
หรืออะไรต่างๆคนที่ติดตามหนูขอบคุณมากๆคนที่ ไม่อยากจะติดตามแล้วหนูเข้าใจ
อืม
ไม่เป็นไรเลยหนูเข้าใจทุกคนดีเข้าใจในเหตุผลของแต่ละคน หนูเข้าใจว่าพอพูดแล้วทุกคนรู้สึกว่ามันไม่อิ่มอ่ะ
อืม
มันไม่พอใจอยากจะได้มากกว่านี้แล้วโกรธหนูหนูก็เข้าใจไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเข้าใจในเหตุผลของเราก็ ใจเย็นๆนิดนึง ขอให้รอก่อนเรื่องนี้หนูว่ามัน ให้เวลา กันหน่อย
อืม
<laughs> นิดนึงเพราะหนูก็เต็มที่แล้วจริงๆ
เสียใจไหมที่ว่ายังคนว่าเราแบบว่าเหมือนเราอยากจะมาแทนที่เขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีแบบนี้ด้วยเหรอหนูไม่เคยรู้เลย <laughs> มันไม่มีใครแทนที่ใครได้นะพี่
อืม
พี่โมก็ยังเป็นพี่โมหนูก็ยังเป็นหนู
อืม
อะไรที่หนูทำแทนพี่ได้และหนูพอจะทำได้ อาทิเช่น MV ที่หนูเล่นไป
อืมอืม
หนูเล่นได้แล้วหนูไม่เรียกค่าตัวด้วย
อืม
ข้อ2รายการคิมกินรอบวงไปร้องเพลงแทนพี่ หนูก็ไม่เคยคุยเรื่องเงิน
อืม
ละคร มีข่าวมาว่าอยากให้หนูไปเล่นแทนพี่
อืม
หนูก็ไม่เล่น เพราะหนูรู้สึกว่าณตรงนั้นยกหน้าที่ให้คนอื่นดีกว่า เราทำหน้าที่แทนเขาไม่ได้ทั้งหมด แล้วมันไม่มีการแทนที่กันได้อยู่แล้วอะค่ะ
อืมโอเคเนาะโอเคขอบคุณ
พี่โมครับ
โม
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วโมยังเชื่อไหมว่า พี่เราเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุหรือว่าถูกทำให้เป็นอุบัติเหตุ
โหขนาดนี้เลยอะ
ตามความรู้สึกของเราที่เรามีหลักฐานในมือตามที่3 เดือนที่ตลอดมาเนี่ย
หนูก็ไปทดลองอะเนาะ
ที่เอาหุ่นลงไป
ก็ ที่ลงภาพไปอะเหรอคะ
อ่า
ก็ ที่แม่ลงภาพไปก็วาดกันเองจริงๆค่ะตามที่เขาบอกตามที่แม่บอกเลยวาดกันเองจริงๆ แล้วก็ทดลองกันเอง ไปลองโดยที่เราก็ไม่ได้เอาเรือลงแม่น้ำหรืออะไรนะเราก็ไปลองในพื้นโทษไอ้ขั้นพื้นฐานเบื้องต้นกันก่อนว่า อ่ะมันพอจะเป็นแบบนี้นะมันพอจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะตามเอกสารที่ผู้ใหญ่ให้เรามาเท่านั้นเอง
อืม
และสรุปแล้วคือ
ค่ะก็ คือถ้าพูดไปมันก็เป็นผลต่อข้างในอ่ะคุณพี่เพราะ
อืม
เออเข้าใจ
ฉะนั้นแบบหนูว่า หนูเลี่ยงการมีคดีติดตัวดีกว่า
แสดงว่าณวันนี้เอกสารที่เราทำมาสามารถยื่นให้อัยการได้ถ้าคดีส่งถึงอัยการแล้ว
ก็ค่ะหนูก็พยายามถาม
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ อยู่เหมือนกันค่ะจริงๆอ่ะจริงๆหนูพยายามโทรหาพี่เขาอยู่ว่าสามารถบอกได้ไหมว่าคุยกับพี่เขาแต่ก็ยังไม่รับสายเดี๋ยวหนูค่อย
อืม
คืบหน้าค่อยบอก
อัปเดต
อืม
ให้ถ้าเกิด
มีความคืบหน้า
ใช่ค่ะเพราะว่า ก็ยอมรับว่าก็มีสายโทรมาบ้างที่เป็นผู้ใหญ่อะค่ะแต่ก็ไม่ได้จะพูดชื่อไปรบกวนอะไรเขา
ตลอดระยะเวลา3 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่พี่เราเสียไปเราอึดอัดหรือว่า นอยมาหรือว่ายังไงบ้างเพราะว่ามันบวกก็มีแต่ลบก็มาก
ไม่เป็นไรค่ะหนูเข้าใจและยอมรับความจริงได้
โอเค
หนูมีความเข้าใจมากพอสำหรับชาวโซเชียลไม่เป็นไร
โอเคขอบคุณค่ะโม insert ลูก
โอเคครับ
insert insert โม insert ก่อน
ทำทำสิ่งที่ลูกทำทีละอย่างครับทีละอย่างครับตอนทีละอย่างทำหลายอย่างครับครับ
อ่า
อาจารย์
อ่ะทางนี้จ้า
โมถอยหลังนิดนึงโอเค
อ่า โอเค
อ่ะ โมก็พี่นะหนึ่งสองหนึ่ง